เรื่องย่อละครสามีชั่วคืน on air ทุกวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 HD เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ 14 มกราคมนี้ ชนพรรษา single mom สุด strong ดิ้นรนทำงานหนัก จนกลายเป็นครีเอทีฟสาวสุดแกร่งของบริษัทแมรี่ออแกไนเซอร์ หลังเสร็จงานเธอรีบเก็บของ เพราะต้องไปงานวันพ่อที่โรงเรียนของลูกพรุน จึงเรียกใช้บริการแอปพลิเคชัน To Go นั่นทำให้ชนพรรษาได้เจอกับกษะหนุ่มหล่อมาดเท่เจ้าของบริษัทสตาร์ทอัพที่กำลังประสบความสำเร็จ กษะลงมา test ระบบด้วยตัวเอง โดยการรับส่งผู้โดยสารด้วยรถมอเตอร์ไซค์แต่เขากลับพาชนพรรษาซิ่งปาดซ้ายปาดขวาทำให้ชนพรรษาโกรธมากที่เขาเอาชีวิตเธอมาเสี่ยง จนเผลอตบหน้าเขาไป วันต่อมากษะถูกเฉลิมผู้เป็นพ่อ ดึงตัวให้กลับไปช่วยงานที่บริษัท CL ทำให้ธนากรพี่ชายคนโตไม่พอใจ และยิ่งมีแรงยุจากพัทลีวันภรรยาขี้อิจฉาเป็นแรงหนุนทำให้กษะไม่อยากมีปัญหา จึงขอพ่อไปทำงานบริษัทอื่นในเครือที่ผลประกอบการไม่ดีเท่าไหร่อย่างแมรี่ออแกไนเซอร์ เมื่อชนพรรษาและกษะกลับมาเจอกันอีกครั้งในรูปแบบเจ้านายกับลูกน้องทำให้ชนพรรษารู้ว่ากษะเป็นน้องชายต่างพ่อของชยุทธและกลัวว่ากษะจะไล่เธอออกเพราะเรื่องครั้งก่อน แต่กษะกลับให้ชนพรรษามาเป็นผู้ช่วยเขาแทน งานแรกกษะพาชนพรรษามาติดต่องานที่ค่ายเพลง เพราะต้องการตัวคชาดีเจชื่อดังขวัญใจวัยรุ่นมาร่วมงานด้วย แต่คชารู้สึกคุ้นหน้าชนพรรษาเหมือนเคยเจอกันมาก่อน กษะพยายามกอบกู้แมรี่ออแกไนเซอร์ขึ้นมาใหม่ แต่ก็ถูกธนกรขัดขวาง จนงานแถลงข่าวร่วมงานกับ 4 บริษัทใหญ่ถูกยกเลิกกระทันหัน เขาจึงแก้สถานการณ์ด้วยการประกาศว่าแมรี่ออแกไนเซอร์จะจัดงานแต่งให้กับชยุทธและมณีสุดา ลูกสาวเจ้าของบริษัทก่อสร้างระดับประเทศ ทุกคนพากันตื่นเต้น ผิดกับชนพรรษาที่ตกใจและใจหาย ความทรงจำเมื่อ 6 ปีก่อนย้อนกลับมาอีกครั้ง ชยุทธคือชายหนุ่มที่นอนกับเธอในคืนนั้น เขาคือพ่อของลูกชายเธอ ชนพรรษาอึดอัดใจเป็นอย่างมาก เมื่อกษะมอบหมายหน้าที่ให้เธอดูแลโปรเจกต์งานแต่งงานของชยุทธและชยุทธมีท่าทีเหมือนสนใจชนพรรษา เธอก็เริ่มสับสน อยากบอกความจริงกับชยุทธเพื่อให้ลูกพรุนได้มีพ่อ แต่อีกใจก็รู้ดีว่าไม่ควรเห็นแก่ตัวทำลายชีวิตคู่ของใคร ความสับสนนี้ส่งผลให้ชนพรรษาเผลอเอาตัวเองปกป้องชยุทธจากอุบัติเหตุ เพียงเพราะไม่อยากให้พ่อของลูกต้องเป็นอะไรไป ในขณะที่ชยุทธเองก็เริ่มหวั่นไหวในความใส่ใจและความดีของชนพรรษา ผิดกับมณีสุดาที่ถึงแม้จะมั่นหมายกันแล้ว แต่ก็ยังคงให้ความหวังกับกษาอยู่เรื่อยๆ ด้านกษาเองก็รับรู้ได้ว่าระหว่างชนพรรษากับชยุทธมีบางสิ่งบางอย่างไม่ปกติ ยิ่งชนพรรษาให้ความสำคัญกับชยุทธแถมยังออกตัวปกป้องชยุทธในหลายครั้งทำให้กษาเข้าใจผิดว่าชนพรรษาคิดจะจับชยุทธเพื่อยกระดับฐานะของตัวเอง โดยที่ไม่รู้ว่าชนพรรษาก็ค่อยๆหวั่นไหวไปกับความอบอุ่นของเขา กษะที่เคยมีใจให้มณีสุดาก่อนหน้านี้ จึงพยายามหาทางแยกชนพรรษาให้ออกห่างจากชยุทธเพื่อไม่ให้ชีวิตรักของพี่ชายต้องมีปัญหา เขาประกาศต่อหน้าทุกคนว่าชนพรรษาคือแฟนของเขา แม้อุไลแม่ของกษะจะไม่ค่อยปลื้มที่ลูกชายคบกับผู้หญิงมีลูกติด แต่กษะก็ไม่สน แถมให้ชนพรรษากับลูกย้ายมาอยู่ด้วยกัน เพราะตัวเขาเองก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆกับชนพรรษาแล้ว แต่ชยุทธก็ไม่ยอมแพ้และพยายามเข้าหาชนพรรษามากขึ้นทำให้กษะยิ่งรู้ตัวว่าเขารักชนพรรษาจริงๆทำให้ชนพรรษาอึดอัดกับสถานการณ์นี้ คชาที่แอบรักชนพรรษาอยู่เช่นกัน ทนเห็นชนพรรษาแบกรับทุกอย่างไม่ไหว จึงโพล่งสิ่งที่เก็บเป็นความลับมาตลอด 6 ปี ว่าชยุทธคือพ่อแท้ๆของลูกพรุน เรื่องราวความรักของเขาและเธอจะจบลงอย่างไร ใครคือพ่อที่แท้จริงของลูกพรุนกันแน่ต้องติดตามชม